สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านรวมถึง เอฟ ซี ช่อง Roung สองสี่ Channel แล้วก็ผู้ที่เข้ามาติดตามรับฟังรับชมในคลิปนี้ด้วยนะคะ วันนี้เรามีประสบการณ์สยองขวัญห้องสนิมเล่าโดยคุณแป้งเป็นเรื่องราวที่รุ่นพี่เล่าให้ฟังอีกทีชื่อคุณจิราเกิดเหตุการณ์ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดสระแก้วเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าในสมัยที่กำลังศึกษาอยู่ระดับปริญญาตรีปีสามศึกษาเกี่ยวกับการวิจัยภาษาท้องถิ่นและมีวิชาหนึ่งที่ต้องลงพื้นที่เพื่อเก็บข้อมูลจึงตัดสินใจกันว่าจะไปที่จังหวัดสระแก้วสมาชิกในกลุ่มมีทั้งหมดสี่คนคุณจิราคุณกิฟคุณนุชและคุณวิรุณโดยพ่อของคุณนุชอาสาจะไปส่งทั้งสี่คนเองทุกคนออกเดินทางในเวลาตีห้าถึงที่หมายในเวลาสายๆช่วงนั้นตรงกับช่วงฤดูหนาวพอดีก็เข้าไปเช็คอินในโรงแรมและพักผ่อนกันอยู่ที่นี่หนึ่งคืนวันรุ่งขึ้นจึงได้ว่าจ้างรถกระบะของโรงแรมหนึ่งคันและมีการวางแผนกันว่าจะไปเก็บข้อมูลพื้นที่กันในสองเขตใหญ่ๆนั่นก็คืออำเภอที่ติดกับชายแดนที่มีตลาดที่ทุกคนรู้จักกันดีอีกที่คืออำเภอใกล้ๆกันโดยตกลงกันว่าจะเข้าไปในอำเภอที่อยู่ใกล้ๆก่อนเมื่อเสร็จแล้วค่อยไปอำเภอที่อยู่ติดกับชายแดนจะได้แวะเที่ยวซื้อของแล้วกลับจุดแรกที่ลงสำรวจคือวัดแห่งหนึ่งที่อยู่ในอำเภอช่วงนั้นมีงานบุญพอดีทุกคนจึงได้เข้าไปไหว้พระและเก็บข้อมูลกันอยู่ประมาณสองชั่วโมงจากนั้นก็จะย้ายไปเก็บข้อมูลกับชาวบ้านในละแวกนั้นต่อคนในกลุ่มจึงบอกกับคนขับรถว่าลุงเดี๋ยวพาพวกเราไปเก็บข้อมูลตรงหมู่บ้านข้างหน้าเนี่ยสักสองสามชั่วโมงลุงกลับไปก่อนก็ได้แล้วบ่ายสี่โมงค่อยมารับพวกเราในหมู่บ้านนี้นะแล้วก็ชี้มือไปยังจุดนัดพบในสมัยนั้นมือถือพกพาเครื่องละเป็นแสนการสื่อสารทางไกลยังไม่สะดวกสบายเท่าทุกวันนี้จึงต้องนัดแนะกันให้ดีเสียก่อนเพื่อให้เข้าใจตรงกันเมื่อนัดกันเรียบร้อยแล้วก็ได้แยกย้ายกันไปทำงานต่อกลุ่มกุญจิราเดินข้ามถนนจากฝั่งวัดเข้าไปในหมู่บ้านเรียกได้ว่าเป็นชุมชนในพื้นที่ขนาดใหญ่เดินตรงเข้าไปตามถนนจะเจอบ้านของผู้ใหญ่บ้านและเป็นที่ทำการของหมู่บ้านในตัวซึ่งหลังใหญ่พอสมควรถัดเข้าไปอีก สามถึงสี่ หลังก็จะเป็นบ้านที่ผลิตพวกผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับงานหัตถกรรมทั้งหมดหลังจากนั้นก็จะเป็นบ้านตีเหล็กทำเกี่ยวกับพวกเครื่องมือเหล็กถัดเข้าไปก็จะเป็นบ้านช่างไม้ เมื่อคุณจิราเห็นก็ลูบปากหวานหมูคิดในใจว่าได้แหล่งข้อมูลขนาดใหญ่ไม่ต้องไปที่ไหนไกลและที่สำคัญคนในหมู่บ้านค่อนข้างอัธยาศัยดีเพียงแค่เดินเข้าไปในหมู่บ้านพวกเขาก็พากันออกมาต้อนรับโดยมีผู้ใหญ่บ้านเดินออกมาทักทายด้วย ทางกลุ่มสำรวจจึงขออนุญาตเก็บข้อมูลกันแบบจัดเต็มจนเวลาล่วงเข้าสู่ช่วงเที่ยงวันผู้ใหญ่บ้านจึงเรียกกลุ่มของคุณจิราเข้าไปทานข้าวโดยได้ต้มพะโล้หมูเป็นหม้อใหญ่ๆไว้ให้จึงได้ตั้งวงกันตรงชานบ้านผู้ใหญ่บ้านก็ได้เรียกชาวบ้านที่อยู่ในละแวกนั้นมาตักไปแบ่งกันทานคุณจิราเห็นแล้วก็รู้สึกว่าที่นี่ดูน่ารักดี ในที่ขณะที่กำลังนั่งทานกันอยู่นั้นมีผู้ชายคนหนึ่งลักษณะตัวสูงผมกระเซาะกระเซิงเสื้อผ้าขาดรุ่งริ่งคาดการอายุไม่ได้เดินดุ่มๆเข้ามาในหมู่บ้าน แล้วมานั่งลงตรงบันไดบ้านหลังหนึ่งใกล้ๆกับบ้านของผู้ใหญ่บ้านคุณจิราสังเกตเห็นว่า ในมือของผู้ชายคนนั้นถือซากกบที่โดนรถทับตายเอาไว้อยู่ผู้ใหญ่บ้านเหมือนจะจับอาการของกลุ่มคุณจิราได้ว่ากำลังสนใจผู้ชายคนนั้นอยู่แกจึงพูดปนขำๆว่าอ๋อไอ้ที่มันชื่อไอ้เมืองมนไอ้เมืองมนคนผีบ้ามันเคยเป็นลูกชายของหมอขวัญแถววัดใกล้ๆเนี่ยแต่ก่อนเนี้ยมันจะดีๆอยู่นะแต่หน้าตาก็หล่อเหลามันเป็นนักเลงกลอน มันเคยชอบพออยู่กับอีนางโนรีนางโนรีมันเป็นลูกสาวของป้าคล้ายคนทำเสื่อที่นั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ มันเป็นวัยรุ่นเอ่ออันเนอะก็เลยมาติดตาต้องใจกับอีนางโนรีสุดท้ายก็อกหักรักครุฑ เอ่ออาจจะเป็นเพราะว่ามีนายหน้าค้าที่ดินชื่อเสียสิบเขามาทำธุระซื้อขายอยู่แถวๆเนี้ยบังเอิญมาติดตาต้องใจอีนางโนรีสุดท้ายก็ลงเอยด้วยกันพานางโนรีหอบข้าวหอบของไปอยู่ด้วยกันมันคงกลายเป็นคุณนายสบายไปแล้วล่ะ ส่วนไอ้เมืองมนมันก็คงเฮิร์ตอ่ะเสียใจอ่ะเสียใจหนักด้วยเลยเพี้ยนเป็นบ้าเป็นบอไปเลยคุณจิราที่ช่วงนั้นกำลังเป็นวัยรุ่นอยู่เมื่อได้ฟังเรื่องรักๆใคร่ๆของชาวบ้านเขาก็เลยเอามาพูดคุยกันอย่างสนุกปากคุณนุชพูดขึ้นว่าแม้ถึงขั้นทำผู้ชายอกหักจนเสียผู้เสียคนอย่างเงี้ยสงใจจะสวยน่าดูนะแม่โนรีคนเนี้ย เมียของผู้ใหญ่บ้านแกก็พูดแทรกขึ้นมาว่าโอ้ยหน้าตามันน่ะหน้าตาพิลึกแปลกกว่าชาวบ้านด้วยความสงสัยคุณนุชจึงถามว่าอ้าวแปลกยังไงอะคะ เมียผู้ใหญ่พูดต่อว่าตัวมันสูงแขนขายาวผมมันแดงเลยเนาะตาเหลืองๆผิวซีดๆมีกระลายๆออกเต็มหน้า คุณจิราได้ฟังก็พูดขึ้นว่าเฮ้ยนี่มันหน้าตาของพวกฝรั่งนะก็เป็นลูกฝรั่งหรือเปล่าคะ เมียผู้ใหญ่ก็ตอบว่ายายคล้ายแม่มันน่ะย้ายมาจากสัตหีบนานแล้วตอนมาที่นี่ก็อุ้มท้องยายโนรีอยู่ตอนแรกบ้านยายคล้ายมีตาพุ่มอยู่ด้วยจนนางโนรีมันเกิดได้ปีหนึ่งตาพุ่มก็ตาย ยายคล้ายเลยอยู่เลี้ยงลูกกันสองคนหาของป่าขายตามสภาพจนนางโนรีได้ผัวเป็นเสียนั่นแหละเลยมีเงินปลูกบ้านใหม่ เมื่อฟังฟังกันอยู่กุญจิราก็เห็นวัยรุ่นคนหนึ่งที่บ้านตีเหล็กตักเอาต้มขาหมูใส่ถ้วยแล้วเดินเอาไปให้ผู้ชายที่เสียสติเมื่อไอ้มนคนผีบ้าเห็นชามขาหมูอยู่ดีๆก็ร้องเหมือนคนบ้าคลั่งปัดจานหกเลอะเทอะร้องห่มร้องไห้แล้ววิ่งหนีหัวซุกหัวซุนเข้าไปในห้องห้องหนึ่งซึ่งดูแล้วคล้ายกับว่าเป็นห้องที่เอาไว้เก็บเครื่องไม้เครื่องมือพวกผู้ชายต่างก็วิ่งจะไปจับเพราะกลัวว่าจะคลั่งจนทำร้ายคนเอาคุณวิรุณเป็นหนุ่มคนเดียวในกลุ่มเลยออกจะห้าวๆหน่อย วิ่งจะไปช่วยเขาจับด้วยอีกคน จึงได้เห็นว่าไอ้มนไปนั่งขดตัวร้องไห้อยู่ในห้องห้องนั้นลักษณะห้องคล้ายกับตู้คอนเทนเนอร์สี่เหลี่ยมผืนผ้าที่สนิมจับเครอะเป็นตะปุ่มตะป่ำสีแดงเข้มออกน้ำตาลและดูคล้ายกับว่ามันฉาบไปด้วยเลือดมองจากด้านนอกคล้ายกับเอาแผ่นเหล็กขนาดใหญ่มาก่อครอบพื้นดินทำเป็นห้องโดยที่ไม่ได้ปูพื้นด้านในมีแต่พวกเครื่องมืออุปกรณ์ก่อสร้างที่ทำขึ้นจากเหล็กกองสุมๆกันไว้ตรงกลางห้องมีการก่อปูนขึ้นมาเล็กๆขนาดประมาณหนึ่งคูณหนึ่งเมตรสูงระดับตาตุ่มมีอาวุธจำพวกมีดกริดดาบ วางไขว้ทับอยู่บนแผ่นปูนเป็นตัวกากบาท ด้วยความที่คุณวิรุณเป็นหนุ่มยุคใหม่สิ่งที่เห็นเป็นเรื่องแปลกแกก็คิดว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลกแต่อย่างใดคิดแค่ว่าเป็นห้องเก็บอุปกรณ์ธรรมดาเมื่อเหตุการณ์สงบลงจึงได้เดินออกมาปล่อยให้ไอ้มนนั่งร้องไห้อยู่ภายในห้องคนนั้นคนเดียว เมื่อเก็บข้อมูลเสร็จแล้วก็เวลาจวนเจียนจะสี่โมงทุกคนจึงได้มานั่งรอรถที่บ้านของผู้ใหญ่บ้านแต่เมื่อนั่งรอจนเวลาย่างเข้าหกโมงเย็นก็ยังไม่มีใครมารับผู้ใหญ่บ้านจึงให้ยืมใช้โทรศัพท์ คุณวิรุณจึงขึ้นไปหา โทรศัพท์หมุนเบอร์โทรศัพท์ไปหาทางโรงแรมปรากฏว่ารถที่จะมารับเกิดเสียต้องใช้เวลาซ่อมนานพอสมควรเดี๋ยวจะให้รถอีกคันออกไปรับก่อนแต่ยังไม่ทันที่จะตกลงกับทางปลายสายผู้ใหญ่บ้านจึงชวนให้ค้างที่นี่กันสักคืนหนึ่งก่อนเพราะที่นี่อยู่ห่างจากโรงแรมที่พักประมาณสามสิบกิโลเมตรและคืนนี้ที่หมู่บ้านมีงานกินเลี้ยงกันด้วยเมื่อทุกคนได้ยินก็รู้สึกตื่นเต้นอยากรู้อยากชิมบรรยากาศที่นี่ดูจึงบอกกับทางโรงแรมว่าให้มารับพรุ่งนี้เช้าแทน เมื่อเข้าช่วงกลางคืนก็มีชาวบ้านหลายคนเดินมาปิ้งย่างกันที่หน้าบ้านหมู่บ้าน บ้านผู้ใหญ่ เป็นงานกินเลี้ยงขนาดย่อมๆจนเวลาล่วงเข้าสามทุ่มจึงได้แยกย้ายกันเข้าบ้านโดยเมียของผู้ใหญ่บ้านได้จัดห้องให้นอนรวมกันที่บ้านหลังหนึ่งใกล้ๆกับบ้านของผู้ใหญ่บ้าน จนถึงช่วงดึกหมู่บ้านตกอยู่ในความเงียบสงบจนน่าขนลุกแต่ในความเงียบนั้นหูของคุณจิราได้ยินเสียงอะไรสักอย่างดังตุ๊บตุ๊บคล้ายคนเอาค้อนทุบกับปูนจากที่ไกลๆสิ่งที่ว่านั้นดังอยู่นานมากจนคุณจิราผลอยหลับไป มาตื่นปวดเบาเอาตอนกลางดึกคุณจิรารู้สึกลำบากใจมากเพราะห้องน้ำมันตั้งอยู่นอกตัวบ้านและด้านนอกมันมีทั้งมืดและก็เย็นมากจึงสะกิดคุณนุชที่นอนอยู่ข้างๆกันให้ไปเป็นเพื่อนเมื่อทั้งสองเดินออกมาจากนอกบ้านเสียงทุบอะไรสักอย่างมันยังคงดังอยู่อย่างต่อเนื่องตุ๊บตุ๊บ คุณจิรากับคุณนุชเดินถือตะเกียงฝ่าความมืดไปยังห้องน้ำซึ่งอยู่ห่างไปเกือบสิบเมตรได้ลมเย็นโชยมาปะทะร่างกายจนหนาวสั่นไม่เพียงแค่นั้นลมมันยังหอบเอาเสียงปริศนาลอยตามมาด้วยตุ๊บ ตุ๊บ สองสาวได้ยินอย่างถนัดชัดเจนแต่ไม่มีใครกล้าปริปากถามอะไรกันเพราะที่นี่ไม่ใช่ถิ่นของตนเองกลัวว่าความอยากรู้อยากเห็นจนเกินพอดีจะนำความหายนะมาสู่ตน ทางไปห้องน้ำจะต้องผ่านห้องสนิมเกรอะห้องนั้นด้วย มันดูน่ากลัวกว่าตอนกลางวันมากตู้สี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดใหญ่ที่มีแต่สนิมสีเลือดจับเครอะ คุณจิราได้แต่คิดในใจว่าทำไมไม่หาอะไรมาคลุมเอาไว้หรือรื้อมันทิ้งแล้วทำใหม่ให้มันดีกว่านี้หน่อย เมื่อไปถึงห้องน้ำและเสร็จธุระทั้งสองก็เดินกลับมาทางเดิมแต่เมื่อเดินมาถึงห้องสนิมคุณจิรากับคุณนุชสังเกตเห็นอะไรบางอย่างแถวแถวผนังห้อง เมื่อลองสังเกตดูดีๆปรากฏว่าเห็นไปเอ่อเห็นเป็นใบหน้าคนขนาดใหญ่กว่าปกติ สองถึงสาม เท่าเบียดผนังห้องสนิมจนผนังมันยื่นออกมาเป็นรูปหน้าคน ซึ่งใบหน้ามันเป็นเนื้อเดียวกับแผ่นสนิมสีเลือดที่เป็นตะปุ่มตะป่ำอ้าปากกว้างและส่ายหน้าไปมาเหมือนกำลังทรมานจังหวะนั้นคุณจิรากับคุณนุชช็อกจนตัวแข็งยืนขาตายสนิทแต่ก็ต้องตกใจจนผวา เพราะไอ้มนคนบ้ามันวิ่งพรวดออกมาจากห้องสนิมพร้อมๆกับหัวเราะร่าไปด้วยแล้วก็หายไปในความมืดบนถนนคุณจิราพยายามกรีดเสียงร้องออกมาแต่เสียงมันกลับอยู่แค่ในลำคอเท่านั้นส่วนคุณนุชตอนนี้เป็นลมล้มกองอยู่กับพื้น จนคุณจิรารวบรวมแรงเฮือกสุดท้ายกรีดร้องเสียงออกมาดังลั่นจนชาวบ้านและผู้ใหญ่บ้านวิ่งเข้ามาดูกันพลวันแล้วรีบคุณเอ่อแล้วรีบอุ้มคุณนุชขึ้นบนบ้านเพื่อไปปฐมพยาบาลตอนนั้นคุณจิรายังควบคุมตัวเองไม่ได้เนื้อตัวสั่นเทาด้วยความกลัวสุดขีดเพื่อนๆจึงเข้ามาช่วยกันปลอบเวลาผ่านไปสักพักคุณนุชก็ฟื้นขึ้นมาแต่ทุกคนก็คะยั้นคะยอให้คุณนุชหลับต่อเพราะห่วงเรื่องสุขภาพอยากให้พักผ่อนเสียมากกว่าคุณจิราจึงเล่าในสิ่งที่เห็นให้ทุกคนฟัง และทันทีที่เล่าจบผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านที่ล้อมวงกันอยู่ต่างหน้าถอดสีไปตามๆกันเอาแต่มองหน้ากันเลิกลักสักพักใหญ่ลุงที่อยู่บ้านตีเหล็กก็พูดขึ้นมาว่าโอ้ยก็ไอเมืองมนมันเลี้ยงผีมันอกหักจากอีโนรีไงเลยไปฝังไฟฝักไฟในวิชาเดรัจฉานมันคงหวังลมๆแล้งๆละมั้งว่าอีโนรีจะกลับมาหามันนะ ของก็เลยเข้าตัวมันมันก็เลยเป็นบ้าคุณจิราฟังจากน้ำเสียงของช่างตีเหล็กที่พูดเหมือนกับเป็นเรื่องตลกก็รู้สึกไม่ค่อยพอใจเพราะตนที่พบเจอเรื่องนี้มากับตัวรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องตลกเลยสักนิด ลุงช่างตีเหล็กก็พูดต่อไปอีกว่า ทุกวันนี้นะ มันชอบเอาซากกบซากหนูตายเข้าไปกินในห้องสนิมนั่นนะของดีๆของอร่อยอร่อยไอ้ไปเท่าไหร่ก็ไม่กินสักพักผู้ใหญ่บ้านเห็นว่าลุงชักจะพูดมากเกินไปกลัวว่าจะสนุกปากจนหลุดอะไรไม่สมควรออกมาจึงได้แต่เหลือบตาไปมองเป็นเชิงว่าให้เงียบสักที แล้วแกก็พูดเสียงครึมๆว่า จะห้ามมันก็ไม่ได้อะหนูมันไปไปมามาหนีไวเหมือนกับลิงเหมือนกับค่างแล้วมันก็ชอบมาทำพิธีอะไรของมันทุกคืนปกติคนที่นี่ไม่เคยเจออะไรเลยนะแต่พวกหนูคงจิตอ่อนและเป็นคนที่แปลกก็เลยเจองั้นสักพักคืนนี้จุดไฟนอนกันหมดนี่แหละพรุ่งนี้จะว่าไงค่อยว่ากัน เอ่อแล้วก็ตอนนั้นทุกคนต่างจิตใจไม่สงบกันความสนุกที่มีมาทั้งวันลดหายไปหมดคิดแค่ว่าอยากกลับบ้านกันอย่างเดียวทุกคนจึงจำเป็นต้องข่มตานอนวันรุ่งขึ้นรถก็มารับกลับโรงแรมเมื่อมาถึงโรงแรมคุณนุชนอนจับไข้ทันทีคุณจิราจึงให้คุณกิฟอยู่เป็นเพื่อนแล้วเดี๋ยวตนเองกับคุณวิรุณจะออกไปเก็บข้อมูลในส่วนที่เหลือเองเมื่อเตรียมทุกอย่างเสร็จสิ้นกะไว้ว่าจะไปเก็บข้อมูลที่หมู่บ้านอื่นๆต่อแต่มันเหมือนอะไรต่างๆก็ไม่เป็นใจไปเสียหมดลงท้ายเลยต้องกลับมาที่บ้านของผู้ใหญ่บ้านอีกเช่นเคย แต่กลับมาคราวนี้คุณจิรารู้สึกว่าทุกอย่างมันช่างมืดมน ห้องสนิมเกลอะห้องนั้นยิ่งแล้วใหญ่ ยิ่งเข้าใกล้ยิ่งน่ากลัว มีความรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรที่มันไม่ดีกำลังจะหลุดออกมา ในตอนนั้นคุณจิราพยายามมองหาไอ้มนคนบ้า แต่ก็ไม่เห็นแม้แต่เงา ไม่รู้ว่าไปอยู่ที่ไหน จึงฝืนทำงานไปด้วยใจคอที่มันหดหู่ ไม่ได้มีอารมณ์ร่วมกับงานเท่าไหร่นัก คิดแค่ว่าทำให้มันเสร็จเสร็จแล้วจะได้กลับเสียที แต่นับว่ายังดีที่มีคุณวิรุณมาเป็นเพื่อน เพราะคุณวิรุณเป็นคนที่ใจคอเข้มแข็ง และชอบให้กำลังใจเพื่อน จนเวลาเข้าช่วงเย็น คุณจิราคิดว่าข้อมูลที่ได้มันมากพอสมควรแล้ว จึงมานั่งรอรถอยู่ที่บ้านผู้ใหญ่บ้าน แต่เหตุการณ์ก็ซ้ำรอยเดิมอีกครั้ง เมื่อโทรไปที่โรงแรม ปรากฏว่ารถเกิดเสียจนไม่สามารถเข้ามารับได้ คราวนี้คุณจิราเกิดมีน้ำโห บอกกับทางโรงแรมว่าจะไม่รอตอนเช้าอีกแล้ว เสร็จเมื่อไหร่ก็จะให้รีบมารับทันที จะเป็นรถอะไรก็ช่าง เมื่อวางสาย คุณจิรากับคุณวิรุณก็มานั่งดูข้อมูลไปพลางๆ ในขณะที่รอรถ ซึ่งนั่งกันอยู่หน้าชานระเบียงหน้าบ้านของผู้ใหญ่บ้าน แต่ในขณะที่กำลังนั่งดูข้อมูลกันอยู่นั้น หูก็แว่วได้ยินเสียงที่คุ้นเคยลอยมาตามลม ตุ๊บ ตุ๊บ แต่คราวนี้มันเป็นเสียงทุบที่หนักแน่นและแรงกว่าที่เคยได้ยิน แถมมีเสียงเหมือนทุบเหล็กจนมันดังสนั่น คุณจิรากับคุณวิรุณตกใจรีบหันไปดู ปรากฏว่าเห็นไอ้มนเอาขวานสับไม้อันใหญ่ ทุบผนังห้องสนิมจนมันเวอะเปิดออกเป็นรูกว้าง แล้วกระหน่ำฟันแท่นปูนที่อยู่ตรงกลางห้องสนิมอย่างคนบ้าคลั่ง พวกชาวบ้านต่างก็กรูกันเข้ามาอีกครั้ง แต่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ ได้แต่ยืนคุมเชิงอยู่ห่างๆ จนแท่นปูนมันแตกเป็นเสี่ยงๆ คุณจิราและคุณวิรุณซึ่งไม่รู้ว่าจับพลัดจับผลูท่าไหน ได้มายืนอยู่วงในใกล้ที่เกิดเหตุที่สุด เห็นของบางอย่างมันกระเทาะออกจากแท่นปูน มันดูเหมือนกับเป็นกระดาษเก่าๆ ปลิวมาอยู่แถวๆเท้าของคุณจิรา และมีกระหมวดเส้นผมกลุ่มใหญ่ที่เป็นสีแดง ในวินาทีนั้น ไอ้มนเอามือโกยเส้นผมเหล่านั้นแล้วกอดมันไว้แนบอก พร้อมๆกับร้องไห้เหมือนคนที่กำลังจะขาดใจตาย คุณจิราจึงหยิบกระดาษเก่าๆแผ่นนั้นขึ้นมาคลี่ดู มันเล็กพอๆกับกระดาษโพสต์อิท ในนั้นมีกลอนเล็กๆเขียนไว้ว่า ซึ่งคุณจิราจำได้ขึ้นใจว่า โนรีน้อยลอยลมชมแมกไม้ อิงเสียงคล้ายกังวานกับขานใส เสียงมนต์พี่ดังสอนรักปักฤทัยขอฝากฝังกายใจให้เมืองมนในตอนนั้นคุณจิรารู้สึกเหมือนใจหล่นวูบลงจากที่สูงหนักหน่วงในใจจนอยากจะร้องไห้และไม่รู้ว่าอะไรดลใจคุณจิราค่อยๆย่อยตัวลงข้างๆไอ้มนแล้วยื่นกระดาษแผ่นเล็กๆนี้ให้ สายตาของไอ้มนที่มองมาหาคุณจิรามันเป็นสายตาของคนที่เศร้าสร้อยอ่อนล้าหมดเรี่ยวแรงแทบหาความเป็นคนไม่ได้เลยในแววตาที่มืดสนิทนั้นไอ้มนค่อยๆยื่นมือมารับกระดาษที่คุณจิราให้ด้วยอาการที่สงบแล้วค่อยๆลุกขึ้นยืนหลังจากนั้นก็วิ่งหนีไปทางถนนใหญ่หายเข้าไปในข้างป่าข้างทางท่ามกลางสายตาของทุกคนในหมู่บ้านที่กำลังมองหน้ากันอย่างเลิกลักแล้วจับจ้องไปยังทางคนทำเสื่อที่เป็นแม่ของนางโนรีคุณจิราสังเกตได้ว่ายายคนนั้นตำตาตาเหลือกโพลงจนดูน่ากลัวเมื่อสถานการณ์สงบทุกคนจึงได้แยกย้ายคุณจิราและคุณวิรุณก็กลับมานั่งรอที่ห้องแต่ในคืนนั้นไม่ได้มีการจัดงานกินเลี้ยงเวลาแค่เพียงทุ่มกว่าๆทุกคนต่างรีบปิดบ้านเงียบกันทุกหลังไม่มีใครพูดอะไรกันเลยสักคำทั้งๆที่เหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นนี้มันสมควรจะต้องมีการพูดคุยโต้เถียงกันมากกว่าแยกย้ายกันปิดบ้านเงียบเช่นนี้คิดได้เพียงแค่ว่าทุกคนรู้เรื่องราวทั้งหมดดีอยู่แล้ว คุณจิรารีบเก็บสัมภาระทุกอย่างมากองรวมๆกันไว้ กะว่าเมื่อรถมาถึงแล้วจะโยนขึ้นรถแล้วรีบเปิดแนบออกจากที่นี่เลยความกลัวความหวาดระแวงต่างๆวิ่งเข้าเล่นงานคุณจิราอยู่ตลอดเวลาแต่ไม่ใช่ความกลัวผีที่เจอมาเมื่อวานและด้วยความเพลียและความล้าทั้งสองจึงเผลอหลับไปมารู้ตัวก็เวลาประมาณตีหนึ่งเหมือนมีมือนุ่มๆเย็นๆมาจับข้อเท้าที่ปลายเท้าของคุณจิราจากนั้นแสงจันทร์เดือนหงายที่มันแทรกความมืดลงมาผ่านหน้าต่างคุณจิราเห็นหญิงสาวคนหนึ่งนั่งคุกเข่าอยู่ตรงหน้ามีผ้าคลุมศีรษะใบหน้าเห็นไม่ชัดเธอพูดกับคุณจิราเบาๆว่า รถมาแล้วจ้ะรีบไปเถอะในวินาทีนั้นคุณจิราไม่มีความคิดใดอื่นเลยนอกจากว่าจะต้องทำตามที่ผู้หญิงคนนั้นพูดจึงหันไปสะกิดคุณวิรุณให้ตื่นแล้วช่วยกันหยิบของขึ้นสะพายหลังเดินตามผู้หญิงคนนั้นออกมาจากห้องด้วยฝีเท้าที่เงียบที่สุดเท่าที่จะเงียบได้ไม่รู้เพราะอะไรแต่สัญชาตญาณมันร้องเตือนให้ทำแบบนี้ จนเดินมาถึงถนนใหญ่แล้วข้ามฝั่งเข้าไปในวัดผู้หญิงคนนั้นเธอตัวค่อนข้างสูงใส่เสื้อผ้าสีมนๆเดินนำหน้าโดยที่ไม่หันหลังกลับมามองเมื่อเดินลึกเข้าไปจนเกือบจะถึงหลังวัดคุณจิราเห็นรถกระบะจอดแอบอยู่ในความมืดใต้ต้นมะขามใหญ่ โดยลุงคนขับรถยืนชะเง้อมองมาด้วยความเป็นห่วงซึ่งเป็นลุงคนเดียวกันกับที่มาส่งหญิงสาวที่เดินนำหน้าอยู่เธอหันกลับมาหาและพูดว่าขึ้นรถไปได้แล้วจ้ะรีบไปเลยนะเหลือเวลาไม่มากแล้วคุณวิรุณกับคุณจิราจึงรีบกระโดดขึ้นรถทันทีแล้วลุงก็รีบสตาร์ทรถแล้วขับออกมาจังหวะที่รถเคลื่อนตัวออกจากจุดเดิมคุณจิราหันกลับไปมองหญิงสาวคนนั้นอีกครั้งเลือดในกายของคุณจิราเย็นเฉียบเมื่อผู้หญิงคนนั้นค่อยๆดึงผ้าคลุมหัวออกเผยให้เห็นใบหน้าที่สวยคมแสดงสีหน้าเศร้าสร้อยภายใต้เส้นผมยาวหยักศกสีแดงในขณะที่กำลังขับรถออกจากวัด ลุงคนขับถามคำถามแรกกับพวกคุณจิราว่าแท่นปูนนะแตกแล้วเหรอคุณจิราได้ยินเช่นนั้นก็รู้สึกอึ้งถามกลับว่าลุงรู้ได้ยังไงลุงแกพูดขึ้นว่าลุงนะรู้มากกว่าที่พวกคุณรู้อีกเยอะ คุณรู้ไหม ที่ไอ้ข่าวคราวที่คนพวกนั้นมันบอกว่าแม่โนรีไปอยู่กับเสียน่ะมันโกหกทั้งเพ แม่โนรีไม่ได้ไปไหนแม่โนรีอยู่ในกำแพงเหล็กนั่นแหละ คุณจิรารู้สึกสะท้านขึ้นในอกใจหายวูบวาบอยู่ตลอดเวลาถามเสียงสั่นๆว่าทำไมเหรอลุง ลุงแกก็เริ่มเล่าว่าตอนนั้นลุงยังหนุ่มๆอยู่ที่บ้านตีเหล็กเป็นลูกมือเขาแม่โนรีนะเขารักกับเมืองมนลูกหมอขวัญเขารักกันมากไอ้เมืองมนมันก็เที่ยวไล่เที่ยวขื่อมาหามาสอนแต่งกลอนจีบกันไปจีบกันมารักกันมากขนาดที่แม่โนรีไม่ได้เรียนหนังสือแต่ไอ้เมืองมนมาสอนจนแม่โนรีแต่งกลอนได้เก่งมากรักกันตั้งแต่เด็กจนมาเกิดเรื่องเพราะไอ้เสี่ยสิบนั่นแหละมันมาซื้อขายที่ดินกับผู้ใหญ่แล้วมันเกิดติดใจในใบหน้าสวยๆของแม่โนรีก็เลยอยากได้เอาไปเป็นเมียแต่แม่โนรีมันก็ไม่ยอมก็มันมีรักของมันอยู่แล้วนี่ก็เลยยื้อยุดฉุดกระชากกันเป็นการใหญ่ด่าทอกันเสียงดังไอ้เสี่ยมันก็เลยควักปืนยิงเปรี้ยงก็ที่ท้องของแม่โนรีตายคาที่ พวกชาวบ้านมันก็กลัวไอ้เสี่ยประกอบกับที่มันยัดเงินปิดปากทุกคนเลยพากันทำลายศพจับแม่โนรีถอดเสื้อผ้าชำแหละเนื้อหนังแล้วเอาไปหลอมเข้ากับเหล็กจนได้เหล็กแผ่นใหญ่มาหนึ่งแผ่นแล้วเอาเสื้อผ้ากับกระดูกเผาไฟจากนั้นก็เอาเส้นผมโบกปูนไว้แล้วเอาแผ่นเหล็กที่หลอมได้มาทำเป็นผนังครอบแท่นปูนพร้อมกับขนอุปกรณ์ที่ทำจากโลหะไปสุมไว้ในห้องนั้น แล้วเอาอาวุธปลุกเสกต่างๆวางไขว้เป็นตัวกากบาทบนแท่นปูนเพื่อปิดกั้นวิญญาณแผ่นกระดาษที่คุณจิราเห็นคงจะเป็นกลอนที่ไอ้เมืองมนแต่งให้กับนางโนรีนางโนรีจึงม้วนไว้กับเส้นผมของตนเองเพราะคนสมัยก่อนมักจะชอบเก็บของสำคัญไว้ในเส้นผม คุณจิราเข้าใจในทันทีว่าทำไมเมื่อไอ้มนเห็นต้มพะโล้แล้วต้องปัดทิ้งทันทีคงเพราะไอ้มนมันเห็นขั้นตอนการทำลายศพทุกอย่างคุณวิรุณร้องถามเสียงแหลมว่าเฮ้ย แล้วแม่เขาไม่ทำอะไรเลยเหรอครับแม่เขาก็ยังอยู่นี่ ลุงแกก็พูดกระแทกเสียงว่าแม่มันนั่นแหละเป็นคนสับแขนสับขาเลาะหนังหัวมันด้วยมือตัวเองมันไม่ได้รักลูกของมันเลยตอนอยู่ก็เอาแต่ด่ารังเกียจหาว่าเป็นเสนียดติดท้องมันมันเลยชำแหละลูกมันเองแล้วได้เงินก้อนใหญ่จากเสี่ยมาปลูกบ้านใหม่ตัวลุงเองก็อยู่ที่นั่นไม่ได้ลุงเห็นเหตุการณ์ตั้งแต่แรกก็เลยหนีเตลิดออกมายอมเป็นเด็กอู่ในเมืองจนกลายมาเป็นคนขับรถทุกวันนี้เมื่อขับมาจนถึงทางยูเทิร์นเพื่อจะกลับเข้าเมือง พ้นยูเทิร์นแล้วจะต้องผ่านหน้าหมู่บ้านแห่งนั้นในตอนนั้นคุณจิรารู้สึกใจหล่นวูบลงตาตุ่มเพราะคุณจิราเห็นแสงคบใต้จากในหมู่บ้านหลายสิบดวงเหมือนคนในหมู่บ้านกำลังหาอะไรสักอย่างจนขวักไขว่ณตอนนั้นคุณจิรามีความรู้สึกกลัวคนในหมู่บ้านมากกว่ากลัวผีเสียด้วยซ้ำจนกระทั่งกลับมาถึงโรงแรมในตัวเมืองก็เจอคุณพ่อของคุณนุชนั่งรออยู่ในห้องคุณพ่อของคุณนุชเล่าว่ารีบบึ่งมาจากกรุงเทพเลยเพราะฝันว่าเจอผู้หญิงฝรั่งคนหนึ่งมาบอกให้รีบกลับมารับลูกกำลังจะเกิดเรื่องไม่ดีรุ่งขึ้นมาทุกคนก็รีบกลับกรุงเทพทันทีซึ่งต้องล้มเลิกแผนข้างต้นที่ว่าจะต้องไปสำรวจอีกหมู่บ้านหนึ่งแถวชายแดนทันทีเหตุการณ์ที่คุณจิราได้ประสบพบเจอมามันทำให้ได้แง่คิดที่ว่าสิ่งที่น่ากลัวกว่าผีก็คือการได้เห็นคนด้วยกันเองฆ่ากันตายอย่างโหดเหี้ยมทารุณโดยไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นถูกบิดเบียนความจริงไม่มีสิทธิ์ทวงความเป็นธรรมให้แก่ตนเองกฎหมายทำอะไรไม่ได้และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของห้องสนิมซึ่งเป็นประสบการณ์สยองขวัญนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมด้วยมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟังรับชมนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ